สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Amazon
อเมซอน
วันพฤหัส ใช่ไหม หนึ่งวันเต็ม
มันเป็น
อ่า คนนี้ลงผมแต่โอนมาไม่นานนี่ พี่โอนให้ผมค่าเรียนกี่วันละ ของพี่เอานุชเอานุช
อ๋อ
พี่เรียนผมอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งเอง โอเค ไม่ได้ดูคลิปเลยก่อนมา
ไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย อืม นี่ก็ดูคลิปมาบ้างป่ะ Amazon
ดูดูบ้าง เอ้ยอเมซอนยังไม่เคยดูค่ะ
อ่า Amazon ไม่เคยดู
ไม่ก็คือมาวันนี้วันแรกเลยค่ะ
อืม โอเค ตอนเก้าโมงเช้าอ่ะ ความรู้ Amazon เป็นไง
เป็นศูนย์
เป็นศูนย์เลยนะ เพราะไม่ได้ดูคลิปอะไรเลยด้วย นี่ก็ไม่ได้ดูคลิปใช่ป่ะ ถามว่าตอนเนี้ย จริงๆแล้วการขายสินค้า Amazon สินค้า Amazon เราต้องคิดมากไหม
คิดมากกว่า eBay
คิดมากกว่า eBay เหรอ
มันมันมีมันมี concept ของมันอยู่ครับ
เอาง่ายๆอ่ะที่ผมบอกไงสรุปมันคือ
ว่าต้องขายอะไร
mass อ่ะแปลว่าคำว่า
ใช้คือแมส
mass ก็ต้องคิดมากไหม
ก็ต้องเป็นสินค้าที่ใช้ ใช้เรื่อย
ยังไงสินค้าที่ใช้ไง mass ก็คือใช้เกือบทุก
ๆก็คือใช้ ทุกบ้าน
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 อ่าใช่ค่ะ
มันก็เหมือนสินค้าที่เราไปซื้อเซเว่นซื้อเซ็นทรัลซื้อเดอะมอลล์ปะ จริงไหมเพียงแต่ว่า
เหมือนกัน
ทุกธุรกิจอ่ะมันจะมีสินค้าที่ขายดีกับขาย
ขายไม่ดี
ไม่ดี ประเด็นก็คือช่วงเช้าจำได้ไหมเราคุยกันแล้วว่าละเราจะเลือกธุรกิจเนี้ย เราเช็คได้ไหมว่ามันเป็นธุรกิจที่คนอเมริกันกำลังฮิตอยู่ไม่ฮิต
เช็คได้
เช็คได้
ผ่าน Google
ใช่
Google บอกหมดไหม
บอกหมด
เดี๋ยวนี้นักการตลาดทั่วไปเขาก็ใช้ Google ปะ Analytics ปะ
ใช่
ใช่ปะที่บริษัทหลายบริษัทเขาเขาใช้ตัวนี้อยู่ปะ
ครับ
ใช้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อมูลที่ขนาดบริษัทยังใช้เลยแล้วก็จะขายของออนไลน์มันน่าเชื่อถือปะ
น่าเชื่อถือ
เชื่อถือ
พอเราเช็คแล้วว่าธุรกิจนี้แล้วก็เราก็เช็คเป็นธุรกิจใน Amazon ด้วยว่าขายดีไม่ดีผมก็สอนแล้วไม่ต้องพูดนะรู้ว่าดูยังไงดูเป็น แล้วตอนนี้เรารู้ไหมว่าสินค้าที่ลง Amazon ชิ้นเนี่ยขายดีไม่ดี
ดู
วิเคราะห์ผ่าน ขายดีด้วย แต่เราไม่ดูชิ้นเดียวใช่ป่ะตอนวิเคราะห์
ใช่
แล้วเราก็ไปดูว่าคนอเมริกันเขาสนใจจริงหรือเปล่าได้ไหม
ได้
ดูได้
แปลว่าธุรกิจนี้ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
ต่อไปพอธุรกิจผ่านแล้วปุ๊บทำไงต่อ
หาสินค้า
สินค้าก็เป็นธุ